สบายดีพี่น้อง สบายดีลุงป้าเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนรถดัง ปอดแปดตอนเด็กวัยรุ่นเนาะ เด็กสกอยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวโอเคสิมารีวิวต้นมะม่วง ต้นมะม่วงปุ่มเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนทางแม่บ่าวโอเค สปป.Laos นี่ไปพี่น้องกำลังออกดอกออกผล ตอนนี้กำลังหมากเนาะ กระจอหมากแล้วเด้ นี่กำลังหมากหน่วยน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นั่น เห็นบ่ หลายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าหันน่ะป๊อดอกดกขนาดพี่น้องเนาะ ดก แต่นี่มันบ่จับเนาะ จักเฮ็ดวิธีใดถึงสิจับเนาะ บ่จับเด้ อันนี้ก็ศาลาพักเซา นั่งเย็นสบายเนาะ ยามกลางเว็นก็บ่ค่อยร้อนก็มานั่งอยู่นี่ ถ้าบ่มีเวียกมีงานนะวะ มีเวียกก็ไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ ต้นมะม่วงที่มี3ต้นเพิ่นเฮ็ดไว้ เห็นบ่พี่น้อง เนาะ แต่เว้นกำลังขึ้นราวๆประมาณ 7:30 เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นี่คือต้นมะม่วงแม่บ่าวเคปลูกไว้เนาะ หรือว่าเพิ่นปลูกไว้แต่คราวเพิ่นเฮ็ดสวนเพิ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิได้บัก เพราะว่ามันหกบ้านหกเมือง เพราะว่าเฒ่าแม่สิตั้งเฮือนอีกหลังหนึ่งอยู่บนนี้เนาะ ตั้งเฮือนให้ลูกชายหล้าเพิ่นอีกหลังหนึ่งเพิ่นว่า คนอื่นเขามีครบหมดแล้วเนาะ คนอื่นเขาได้หมดแล้ว เหลือแต่ลูกชายหล้าเพิ่นยังบ่ทันได้เนาะ เห็นบ่ กกมะม่วงบ่ได้ใส่บ่ได้เร่งปุ๋ย แล้วปลูกโดยธรรมชาติ มีต้นมะม่วงและต้นมะขามเนาะ อยู่ที่ศาลานี่แหละ บ้านบ่าวโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติดีพี่น้อง บ้านบ่าวโอเค บ่สลาม มานอนเย็นๆสบาย แล้วก็สิเป็นต้นหนึ่งเนาะ ต้นมะขามมันครับ โอเคพี่น้อง คลิปนี้สิลาด้วยภาพบรรยากาศ ชีวิตแบบพอเพียงเนาะ แล้วก็บ่พอเพียง พออยู่บ่พอกิน <coughs> กกมะม่วงเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ปลูกโดยธรรมชาติ คลิปนี้ขอลาส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า สบายดีสุขทุกคน